จะเทศนาเรื่อง จาคานุสติให้ฟัง จาคานุสติในที่นี้ ท่านได้รึกถึง จาคะ คือสละ ของของตน เพื่อให้จิตสงบนิ่ง ให้จิตสงบ นั่นเอง ให้เป็นอารมณ์ หากไม่มีสติมันก็ไม่เป็นภาวนา มีสติ จึงจะเป็นภาวนา คือรึกได้ ในการที่เรา สละ แล้ว ตั้งนานๆระลึกถึงได้ เกิดความปลื้มปีติ อิ่มเอิบขึ้นมา สติมันก็สงบไอ้ จิตมันก็ สงบเท่านั้นเอง นั่นแหละเป็นจาคานุสติ จะทำบุญทำทาน หรือการกุศลสิ่งใด มากหรือน้อยไม่เป็นปัญหา อยู่ที่ อนุสติ อนุสติ มันมากมันก็มากเอง อนุสติ ไม่มี หรือมีน้อยมันก็น้อยไป หรือไม่มี เสียซ้ำ ก็ไม่ ลึกไม่ได้ การที่จะให้มีสติ ระลึกได้ ตรง นั้นต้องยากอยู่ ต้องอาศัยปัญญาอีกด้วย ถ้าไม่เกิดปัญญามันก็ไม่มีอนุสติ แล้วมัน ก็ไม่ลึกถึง มันต้องเสาะแสวงหาถึงเรื่อง จาคะการบริจาคของเรา เช่นวัตถุทาน สิ่งใดที่เราหา ที่เราทานไปแล้วนั้น อย่าไปเพียงแต่ ว่าให้เฉยๆต้องคิดนึกถึงคุณค่าประโยชน์ ในวัตถุทาน ด้วยว่า เราได้มาโดยชอบไหม เราได้มาโดยหาง่ายหรือหายาก วัตถุทานที่เราได้มานั้น การที่เราจะ ทาน มันก็ยากอยู่ ปฏิฆาหกที่เราเรียกว่าผู้รับทาน บางทีก็ไม่มี บางทีศรัทธานี้วัตถุทานนี้ แต่ไม่มีผู้รับทาน ด้วย มีเจตนาด้วย แล้วก็มีผู้รับทานด้วย ถึงจะพร้อมด้วยองค์สาม แต่ว่าการที่จะ มีผู้รับทานนั้น คนที่รับทาน สมควรแก่ทานของเราไหม นั่นอีกเป็นข้อสำคัญเหมือนกัน ทานวัตถุ ที่เราทานไป ให้คิดถึงประโยชน์ ส่วนที่เราทำ เช่นเราทำบุญทำทาน สร้างกุฏิวิหาร หรือศาลาอย่างนี้เป็นต้น ตัวอย่างเช่น ศาลานี่แหละ ที่เราอาศัยอยู่นี้ เราสร้างขึ้น ไว้เพื่อเพียง10 บาท100 บาท 1,000 บาทเท่านั้นแหละ ใช้ประโยชน์มากมายตั้งหลายสิบปี ถ้าเรา ไม่ลงทุนสร้างหรือมีศรัทธาสร้าง แล้วก็จะไม่ได้นั่งทำความสงบอย่างนี้ และไม่ได้นั่งสบายอย่างนี้ จะต้องตากแดดตากฝน วัตถุที่เราทาน จึงเป็นของมีค่ามาก หากเราจะ เอาไปซื้อวัตถุสิ่งใด เป็นอาหารการกินมาบริโภค ของเราเพียง100 บาท ก็ไม่กี่วัน ก็หมดไป วันนี้เรามาทำบุญ มาจาคะบริจาค ไม่เป็นวัตถุถาวร ไม่ใช่แต่เราคนเดียว บุคคลหลายคน มาจากแก่ทิศทั้งสี่ ได้มาพึ่ง อาศัย ได้มาอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากผู้ที่มา พึ่งพาอาศัย พระเจ้าพระสงฆ์ ก็ดีผู้ที่มาทำบุญ มาทำความเพียรภาวนาก็ฝึกฝนอบรมจิตใจก็ดี จนถึงจิตใจ เยือกเย็นสงบได้ อันนี้ อานิสงส์มากที่สุดคิดอย่างนี้ พิจารณาอย่างนี้ จิตค่อยเบิกให้เกิดปีติ เรียกว่าอนุสติ คือมีสติระลึกได้นั่นเอง นอกจากนั้น เมื่อเราระลึกได้อย่างนี้ เห็น ศาลา ที่เราสร้าง เห็นอยู่ตลอดเวลา ก็ระลึกได้อยู่ตลอดเวลา คราวนี้จาคะมาพูดถึงเรื่อง ด้านภาวนากันลองดู จาคะมาพูดถึง ด้านภาวนาแล้ว ก็เห็นว่าจาคะเป็นเรื่องภาวนา เพราะในที่นั้นท่านก็เรียกว่า เป็นอนุสติภาวนาอย่างหนึ่ง ในขณะที่เรานั่งภาวนา เราจะอะไรมาเป็นทานวัตถุ นอกจากอารมณ์ที่เกิดจากใจเท่านั้น และการภาวนาก็ไม่ใช่ ก็ไม่ให้ส่งออกไปภายนอก ให้จิตนิ่งแน่วอยู่ในที่เดียว อารมณ์อันใดเกิดขึ้นมา ที่ใจก็ให้สละ จาคะออกไปเสีย นี่แหละจึงเป็นจาคะอันแท้จริง ท่านพูดไว้เป็นหลายใน ฟังให้ดี <coughs> ทานังเทติ เทก็คือ เทให้นั่นเอง เทของสิ่งของให้คนอื่นนั่นเอง <coughs> คือของอยู่ในกระจาด หรืออยู่ในอะไรก็ตามต่างๆก็ตาม เทติ ก็คือหมายความว่า เราเทให้นั่นแหละ ทานังคือทาน ทานแปลว่าการให้ เราพูดทับศัพท์ เราให้คนอื่นไปเรียกว่าทานะทานะ ทาน ทานังเทติ อันนั้นเป็นทานวัตถุโดยเฉพาะ แต่ในที่นี้ท่าน บอกจาคะ ท่านไม่ได้บอกทานัง เทติ จาคะภายในใจ ของทานเรามากมาย เหลือเกิน เช่นโลภโกรธหลงเป็นสิ่งที่จาคะทั้งนั้น ที่เราจะต้องให้ทานให้จาคะทั้งหมด จาคะหมายความเป็นสระ เข้ากับโลกศัพท์ที่ท่านว่า จาโคปฏินิสโก มุตติอนาลโย จาโคปฏินิสโก สระ คือ สระคืน มุตติอนาลโย ไม่มีอะไรในสิ่งที่เรา จาคะแล้ว มาพิจารณาดู ว่า จาคะตรงนั้นจะจาคะอะไร จาคะหัวใจของเรานั่นแหละ ใจมันผูกพันในสิ่งใด สละ ให้ ไป ในวัตถุสิ่งของก็เอา สละให้ไป ในวัตถุสิ่งของก็เอา ในอารมณ์ต่างๆก็ได้ จาคะใดทั้งนั้นแหละ ความโลภความโกรธ ความหลง มีเยอะแยะอยู่ในตัวของเรา จาคะที่เรา จะสละมีถมเทไป ทานกระทั่ง วัน เกิด กระทั่งวันตายก็ไม่มีที่สิ้นสุด จาคะตรงนี้ มีมากเสียเหลือเกิน เราเป็นคนมีเราเป็นคนรวย เรารวยสารพัดวัตถุทั้งปวงหมด ในตัวของเรา ตัวใหญ่ๆหัวข้อใหญ่ๆตัวโต ท่านบอกแล้วว่ามีสามอย่าง คือสละ หมด สักสละ ให้ไม่หมดสักที โลภเหมือนกัน โทสะโมหะ หรือราคะโทสะโมหะเป็นต้น ท่านบอกว่ามีสามอย่าง เท่านี้แหละ ที่พูดไปมากมาย มาสรุป รวมลงว่า เรามาค่อยจาคะทีละนิดละหน่อย ความกังวลเกี่ยวข้อง พัวพันต่างๆ เรา มาอยู่วัด มันคิดถึงบ้าน ค่อยค่อยจาคะไปคิดถึงลูกถึงหลาน ก็ค่อยจาคะไป ความรักความชัง ความเกลียดความโกรธ ก็ค่อยจาคะไป จาคะไปทีละนิดละหน่อย เท่านี้แหละ มันก็ไม่มีหมด มีหมดมีสิ้นสักที จึงว่าเราทั้งหลาย พากันเป็นคนมีคนรวย รวยเหลือเกิน รวยสารพัดทุกอย่างมีในตัวเองมีตัวของเราเอง จึงว่าพากันจาคะกันเสียให้เป็นอนุสติ ระลึกถึง หมู่นี้แหละอยู่เสมอเสมอภายในใจของตน แล้วก็ จะจาคะสละไป จาคะ ให้ใคร พระพุทธเจ้าว่าปฏินิสสโกมุต ปฏินิสสโกมุตติอนาลโย คือ ดังได้อธิบายมาแล้ว ในของพระพุทธเจ้า ท่านสละทิ้งไว้ในโลกนี้ ข้างบน คือจิตมันในกังวลเกี่ยว ข้าพอทบ เพราะนั้น ตามแหละคูณมาทันที ทำให้มาก มันยิ่ง จะเป็นไปเพื่อความรู้ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อพระนิพพาน นั่นแหละไม่ใช่อื่น ไม่ใช่ไกลอะไร นิพพานอยู่ตรงนี้ ตรงจาคะนี่แหละ ไม่ต้องไปหาที่ไกล เราไม่อยู่ในตัวของเราแล้ว ความโลภความโกรธความหลง มีอยู่ในตัวของเรามีหมด เราพากันพยายาม จาคะตรงนี้แหละ สละจาคะคืนเสียไม่มีอะไร มันก็หมดเรื่อง จึงว่าอุตสาหของเรา คันหากเรา ไม่เห็นตัวของเราแล้ว เราก็ไม่มีโอกาส ที่จะละความโลภความโกรธความหลง แท้ที่จริง ของใสสะอาดคือจิตใจของเรานั้น เป็นของบริสุทธิ์ แต่เราไปยึดเอาความโลภความโกรธความหลง มาใส่ มันเลยขุ่นมัวไปหมด ถ้าใจไม่ใสสะอาดแล้ว ที่ไหนพระพุทธเจ้า และสาวก ทั้งหลายจะทำให้ บริสุทธิ์ได้เล่า ก็ของใสสะอาดนั่นแหละสิ จึงสามารถทำความบริสุทธิ์ ให้ได้ ท่านมาชำระ ส่วนปลีกย่อย ที่มันลอยขึ้นมาติดอยู่ที่เปลือก คืออายตนะ ทั้งหกของท่าน ของบริสุทธิ์แต่เดิม ของ นั่นเป็นของเดิม เป็นของบริสุทธิ์ ให้จิตใจ <coughs> เอาเถิด ล้วนแล้วแต่ เป็นของเก่าทั้งนั้น ที่เราชำระอยู่ ความโลภเป็นของเก่านั่นแหละ ที่เรา อยากได้ นั่นอยากได้นี่ ไม่มีที่สิ้นสุดก็เป็นของเก่า นี่มัน ใช้ให้เรา และคนอื่นๆ ทะเลาะ ทะยาทะเยอทะยาน ดิ้นรนกระเสือกกระสน อยากได้โน่น อยากได้นี่ไม่พอสักที ความโกรธของเก่า ที่ทำให้เรา และคนอื่น ตกนรกทั้งเป็น หัวโขนหัว นี่ ใครสวมเข้าแล้ว ทำหน้าตาให้เป็นยักษ์เป็นมาร เหมือนกันหมด แต่ไหนแต่ไรมา เช่นเดียวกันทั้งนั้น ความหลงก็เช่นเดียวกัน เป็นของเก่า เมื่อความหลงเกิดขึ้น ในบุคคลใดแล้ว จะทำให้บุคคลนั้นไม่รู้จักผิดรู้จักถูก เห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิดไปหมด โลภอยากได้โน่นได้นี่ก็เอาเถิด ก็ของเก่านั่นแหละ เมื่อมันไม่โลภ มันก็เฉยๆเมื่อเราไม่โกรธมันก็เฉยๆเมื่อเราไม่หลงมันก็เฉยๆคราวนี้เมื่อ ไปโลภไปโกรธไปหลงขึ้นมา มันก็มีในตัวของเรานั่นเอง มันไม่หมด ไม่สิ้นไปสักที กิเลส เหล่านี้ ไม่ตายจากโลกสักที มีโลกเมื่อไร มันก็เกิดขึ้นมาเมื่อนั้น ที่ท่านพูด สำนวนว่า พระพุทธเจ้า ทำกิเลส ให้ตายทำลายกิเลสให้สิ้น ทำกิเลสให้หมดไป นั่น คือท่านชำระตัวของท่านเอง กิเลส มันไม่หมดไปไหนหรอก มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ แต่ท่านชำระใจของพระองค์ ให้บริสุทธิ์ต่างหาก คนใดยังเกิดมาอยู่ คนใดยังหลงมัวเมา ความโลภความโกรธความหลงอยู่ ก็ ไปหุ้มห่อ คนนั่นเอง ส่วนพระพุทธองค์ ก็พ้นไปแล้ว ของเหล่านี้ จึงว่าเป็นของเก่า ถ้าเราพิจารณา รูปเสียงกลิ่นรส เป็นต้นเป็นของเก่า ความโลภความโกรธความหลง ก็เป็นของเก่า ทิฏฐิมานะก็เป็นของเก่า ของมีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่ในที่นี้ เมื่อผู้มาพิจารณาเห็น ของเก่าแล้ว โลภโกรธหลงเกิดขึ้นมา ก็จะเห็นว่าเป็นของเหล่านี้ ท่านใช้มาแล้ว ไม่ใช่ของเพิ่งเกิดในตัวของเรา แต่เรามาใช้ของเก่าท่านใช้ ท่านทิ้งแล้วเหมือนกับ เคละที่ท่านบ้วนทิ้ง แล้วฉะนั้น เพราะฉะนั้นขอ ทุกคนจงภาวนากำหนดพิจารณา โดยในดังอธิบายมานี้ นั่งภาวนา ทำสมาธิกัน คนเรานับแต่เกิดมา ไม่มีการเสียสละสักที ของภายในก็ ของภายในก็เป็นของหนักอยู่แล้ว ยังไม่ พอ ยังต้องไปยึดเพราะของภายนอกอีก พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า พระราหเวปัญจขันธา ขันธ์ห้านี้เป็นของหนักแล พระราหโลจะปุคโล แต่บุคคลก็ยัง ไปแบกเอาเป็นภาระอยู่ ภาราทานังทุกขังโลเก ผู้นำภาระทั้งหลาย เหล่านั้น เป็นทุกข์ในโลก นิธิปิตวาคลุงภารัง นันยังภารังอนาทิยะ จงพากันทิ้งภาระอันนั้นเสีย ได้แล้ว ไม่ยึดถือเอาภาระอื่นต่อไป จึงจะพ้นจากทุกข์ในโลกนี้ ไม่มีทุกข์อื่นอีกต่อไป ขันธ์ห้าได้แก่รูป หนึ่งเวทนาหนึ่ง สัญญาหนึ่งสังขารหนึ่งสังขารวิญญาณหนึ่ง เรียกว่าขันธ์ห้า นี่เรียกย่อ เรียกว่ารูปกับนาม สิ่งที่เห็นด้วยตาหนัง เรียกว่ารูป สิ่งที่มองไม่เห็น ด้วยตาหนัง มีแต่ความรู้สึกรู้ ในใจเรียกว่านาม โลกอันนี้เรียกว่าขันธโลก ของเกิดขึ้นมา ในโลกนี้ จึงได้ขันธโลก แล้วจะให้ทิ้งอย่างไร ถ้าทิ้งมันก็ ยังอยู่อย่างเดิม รูปทิ้งแล้วเมื่อตายไป มันก็บังเกิด มันก็ยังถือว่ามีรูปอยู่ ส่วนสี่อย่าง มีเวทนาเป็นต้นไม่ต้องพูด ต้องมีอยู่ดีๆนั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปล่อยวาง เพราะรูปเป็นของไม่ใช่ของเรา เราจะไป ยึดไปถือว่าเป็นของของเราก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ได้ มันหากเป็นอยู่อย่างนั้น มีหน้าที่เกิด แก่เจ็บตายมันก็เป็นตามธรรมดาของมัน เราจะไปยึดไปถือก็เท่านั้น จะไปยึด ไม่ยึดก็เท่านั้น เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็ทำนองเดียวกันนี้ ท่านว่าอย่างนี้ ขันธ์ห้าของเรา ทำไมจึงต้องทิ้ง ขันธ์ห้า ของเรา ทำไมจึงต้องสละ อันที่พูดทั้งหลักทั้งหมด ลงมารวม ในขันธ์ห้าทั้งนั้น เพราะทิ้ง ก็ต้อง ละอยู่ดีๆเพราะทิ้งหรือไม่ทิ้งก็ต้องละอยู่ดีๆนี่เอง มันจะต้องปล่อยวางอยู่ดีแล้ว อย่างเราตายไป ขันธ์ห้าคือรูปมันก็ต้อง ทิ้งหมด เรา เอาไปด้วยก็ไม่ได้ เวทนามันก็ ของหนักหน่วงสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็เป็นของหนัก หนักหน่วงที่สุด จะเอาไป จะไปเอาสัญญาความจดจำนั่นนี่ เอาสังขารความปรุงแต่งนั่นนี่วิญญาณ ความรู้สึกมาไว้ในตัวของเรา หนักที่สุด บางคนหนักจนเป็นโรคเส้นประสาท เป็นบ้าเสีย จนตายก็มี หนักที่สุดด้วยการนำขันธ์ห้านี้ไป พระอริยสงฆ์สาวก หรือพระพุทธเจ้าท่านปล่อย วางหมด ขันธ์ทั้งห้า ท่านปล่อยวางแล้วสบายโล่งอกโล่งใจ ไม่มีกังวลเกี่ยวข้อง ไปในที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีกังวล เกี่ยวข้อง ถึงขันธ์มีอยู่พระองค์ก็ทิ้งขันธ์ ถึงสังขารของพระองค์ ยังไม่แตกดับ พระองค์ก็ไม่มีพันธะ อะไรทั้งหมด ทิ้งหมด ทำไมจึงต้อง ฉันอาหารอยู่เรา หากจะ มีคนถาม ต้องตอบว่า เป็นไปตามสังขาร เมื่อยังมีชีวิตอยู่ เป็นไปตามเรื่อง แต่ เป็นแต่สักว่ากิริยาไม่ใช่ทำกันจริงๆอย่างจัง ทำสักแต่ว่าทำ เป็นกิริยาเท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พวกเรา